สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับ ท่านที่ชมช่องเบื้องหลัง ของหนังน้องเดียวนะครับ ทาง ช่องสำราญชนะภัยนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการ mix เสียงเพลงลูกทุ่งที่จะ ออกสู่สายตาพี่น้องให้พี่น้องได้ฟัง ทาง YouTube ช่องลูกทุ่งวัฒนธรรม Channel นะครับ ซึ่งเราก็ทำผลิตเพลง ได้ทุกแนวแต่ว่าวันนี้เป็นเพลงลูกทุ่งหลายเพลง ซึ่ง การ mix เพลงลูกทุ่งก็ เน้นความไพเราะ ถ้าเป็นเพลงเร็วก็ ดุดันนะครับ ก็คือเรื่องราวของลายดนตรีนะครับ เราเริ่มแรกเรามา mix เรื่องลายของกระเดื่อง กระเดื่องก็คือกลองซึงนะครับ กลองซึง ไอ้ลูกตืบมัน ลูกตืบไม่ปลื้มนี่ไอ้เมียตืบนี่ครับ กวางแรกนะครับ เราก็ต้อง อันนี้เราตั้งความหมายพอดีแล้ว เปิดแสดงไปเลย พอเป็นเพลงลูกทุ่งก็ต้องให้นิ่มนะครับ ให้นิ่ม นักร้องลูกทุ่งส่วนใหญ่จะนิ่ม เพราะว่าแก่ พอแก่แล้วจะนิ่มนะครับ แต่รุ่นผมนี่ยัง แข็งกระด้างอยู่มั่งบางครั้ง ปะปะ
ไม่ได้
มันอยู่แบบเนี้ยครับ ต้อง mix ทีละชิ้น อะไรจะเพลงอะไร เพลงอะไร ร้องเองนี่ เพลงร้องเองนี่ บล็อกเฟซทำไมบล็อกใจเธอก่อน อะไรดีกว่า อะไร
บล็อกเฟซทำไมบล็อกใจเธอก่อน
บล็อกเฟซทำไมบล็อกใจเธอก่อนนะครับ อ่ะ เอาแฮดมา แฮด แฮด percussion หรือว่าทอมบ้าครับ ทอมบ้า ภาษาลูกทุ่ง ทอมบ้า ภาษาของดนตรีเรียกว่า percussion ครับ อันนี้ลักษณะของการทำเพลงเพราะ แต่ไม่ค่อยดังกับเพลงเพราะนี่ แต่ว่ามันจะต้องให้คุณภาพกว่าเพลงร็อก แต่ว่าเพลงร็อกนี่จะดัง จะมีวิวมากกว่า แต่ว่าทำง่าย ของที่ทำง่ายเนี่ยแปลกนะครับ พี่น้องลองแลสังเกตว่าวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยเราซื้อรังนกไปให้ก็โลละ 30,000 ก็ไม่ได้ดีใจไรเท่ากับเราให้หมูกระทะนะครับ ซึ่งบางที ของที่ทำง่ายๆก็มีค่าก็ได้นะครับ มันไม่แน่นอน แกงน้ำเคยแบบเนี้ย ถ้าเราไปให้วัยรุ่นเด็กยุคใหม่เนี่ย เอาไข่ดาวไปเขาดีกว่านะครับ แบบเนี้ยทำง่ายกว่า แต่คนจะชอบอะไรที่ทำง่ายๆ บางเรื่องบางราวนะครับ เป็นบางเรื่องนะครับ
ใช้เวลานานไหมนะ ต่อเพลง
อ๋อ ถ้าเพลงพื้นๆแบบอันนี้ก็ไม่นานครับ เพราะว่าเราตั้งหน้าไว้แล้ว มันก็อยู่ในทรงในรูปแบบรูปเดิม แต่ว่าถ้าว่าเป็นเพลงที่สร้างงานขึ้นมาใหม่ หรือว่าคนอื่นทำดนตรีที่ไม่ใช่หนังเดียว หรือว่าจ้างคนอื่นทำนี่ก็ต้อง ไอ้นั่นมาบารากัส อันนี้คือบารากัสนะครับ ที่แหลงเนี่ย ที่เราแหลงไว้แล้วเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในนี้แล้ว ที่จริงอุ้ยเนี่ยครับ แต่ว่า มันก็มีความหมาย โลเกียสนะครับ ปาโลเกียสมาบีบคอ หลายคนสงสัยว่าที่มันดังนั่นคืออะไรเนี่ยครับไอเนี่ย เดี๋ยวเขาเรียกว่า อะไรภาษาเขาภาษาดนตรีเดี๋ยวไม่ถูกแต่เราเรียกเช็คแคลด มันมีความสำคัญหมดในของเพลงลูกทุ่งนะครับ ขั้นตอนการทำเพลง สำหรับของผมไม่มีการดึงเสียงไม่มีการแต่งเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไปเลยร้องตามที่เราร้องได้นะครับคอมพิวเตอร์แต่งได้หมดแต่ไม่แต่งเราใช้เสียงสด เช่นว่าฉันรักเธอเท่าฟ้า ถึงก็จะดึงฟ้า ดึงได้คือร้องเพลงไม่เป็นก็ได้แต่ผมไปร้องหน้าเวทีจริงๆงั้นคุณจะร้องไม่ได้
อ๋อดึงไงตึ้งขี้นะ
ยังไงถึงคีย์ได้มั้งร้องเปลี่ยนแรงก็ยังทำเป็นเพลงได้
อ๋อ
ปรารถนา เธอมาแนบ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 แต่ก็เราไม่ทำคือว่าให้มันเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลย ต้นมาพื้นๆก็จะมีลายกีตาร์ลายเปียโนเบียด นะครับถ้าเป็นลูกทุ่ง
อ๋อ ตอนนี้ถูกเป็นไงนั่งมิกเองเป็น
ช่วงหลังมิกเองครับ
อ๋อครับ
เมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์สัญญาอิติสั้น
อ๋อ
ตอนนี้แค่ไม่ว่างงานมากแล้วก็เลย ไปข้อวิชา
อืม
ครับเนี่ยครับคือคนมีงานที่ข้างหน้าเวทีเราก็ให้มาทำงานได้ ทำงานทุกคนแบบนั้นนะครับ
อืมนี่คือประจำวง
ดนตรีก็นั่งน้องเบลสร้างดนตรีขึ้นมาแล้วก็ ทำกันเองมาเนี่ยทั้งหมดเดี๋ยวใต้ทำเองการน้องนะการน้องโป้งมือคีย์บอร์ดมาทำเรานะครับคือคนในวงจะได้มีงานทำ
ครับ อ๋อครับ
แซ็กโซโฟนกระเป๋าเองครับเพราะว่าถ้าจ้างเขาก็ได้ละ500ละหนึ่งเพลง500 บาท ก็เลยเป่าเอง เปลี่ยนมั่งก็ไม่ปลื้มกับพี่น้องอย่าโทษเป่าเองนี่ครับ ประหยัดที่สุด ไฟซี่นี่มันจะมีไล่เสียงนะครับพี่น้องคนเฒ่าคนแก่ที่เล่ ไล่อยู่ในขณะนี้ครับนี่คือความรู้ขององค์ประกอบดนตรี ที่ดัง
โอ้เล่นอย่างดีเลยนะ
เนี่ยคือเขาเรียกว่าไวซี่ มันเราจะเรียกว่าลี่ลี่หรือว่าเอาแต่เจ้าไอ้รั่วๆลงเบา ถ้าดนตรีเรียกว่าไวซี่ เนี่ยครับเสียงไวซี่กว่าไง
ไอ้ที่
เนี่ยครับ แต่มันจะมีหลายเสียงตอนนี้ครับศิลปินที่จะไม่ใช่ว่าชมตัวเองพี่น้องครับคือการเป็นนายนั่งตะลุงหรือเป็นหัวหน้าวง เราต้องรู้ให้ได้หลายๆอย่างไม่ใช่เป็นคนที่รอบรู้แต่ต้องใฝ่รู้ เวลานักดนตรีผิดเราจะได้บอกเขาได้ถ้าเราไปบาวาเขาว่าคุณเล่นผิดนั่น ก็ต้องเอาผิดตรงไหนอะไม่รู้แต่ว่าผิด คือนั่นแต่ว่าคุณเป็นพวกที่คอมเมนต์เขาได้แต่คุณร้องเพลงไม่เป็น เพราะฉะนั้นก็ผิดตรงไหนเราต้องบอกให้เขาได้ด้วยนี่คือ จะเป็นไหนนั่งที่ครบองค์ประกอบนะครับจะได้คิดแนวโชว์คิดดนตรีโชว์ได้หมดคือว่าเราต้อง ดีอย่างวัฒวันก็ได้ให้มาตรงนี้ครับเป็นพวงสวรรค์ ที่ให้เรามา เติมสิ่งที่ขาด ให้ยาวขึ้น
อืมไม่ได้หลายแล้วไง
ก็อะไรก็อะไร คำว่า echo กับ delay จะแตกต่าง ตรงนี้ครับพี่น้อง ถ้า echo เราเรียกว่า test test แล้วออกเสียง ไรฟัน test ถึงบอกไปทีหลัง test มันจะ test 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 มันไม่มีลมหายแต่ถ้าเป็น delay ถ้าเป็น delay นี่ test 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 มันไปตามเสียง
ให้กัน ดีกว่า ขมิ้นกับปูนรักจะสมบูรณ์เทิดทูนคุณค่า ปรับความ ดีกว่า
บางครั้งเราทำไปก็น้อยใจไปพลางเพราะว่าเพลงลูกทุ่งนี้ได้รับความนิยมน้อยวิวขึ้นน้อยเพลงได้ที่เพราะ คนยิ่งก็เหมือนกันถ้าจีบอยากเกินก็อยู่จนตายไม่แก้ว
มันไม่ก่อยขึ้น
จ้า
อ๋อ
คือวิวมันขึ้นอยู่แล้ววิวก็จะวิวขึ้นอยู่แล้วแต่ว่า จองไม่ปลอม นะครับ คือ จองคลอด channel ไม่ปลอมมันก็ช้าแต่ก็เลย ทำให้คนที่จีบเนี่ยก็คือขี้คลานรอขี้คลานติดตามมันนะครับ ประมาณครับ
บล็อกไลน์ทำไม ถามหน่อยได้ไหมแจ่มจันทร์ผัวเมียอยู่กินดังลิ้นกับฟันอภัยให้กัน ดีกว่า ขมิ้นกับปูนรักจะสมบูรณ์เทิดทูนคุณค่า